สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกันทุกๆวันอังคารในเวลาสองทุ่มกับรายการมาที่นี้กับสาวภูไท ตอนนี้สาวภูไทก็อยู่ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้สาวภูไทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube สาวภูไท เพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อๆไปและโปรโมชั่นดีๆจากสาวภูไทและก็เป็นแห่งกำลังเจอให้แหน่เด้อสำหรับผู้เลิศที่มักความสะดวกสบายในการเก็บแนวอยู่แนวกิน โดยที่บ่ต้องใส่ฝาซี่ประหยัดพื้นที่ และก็เก็บความสดของอาหาร เมื่อนี้สาวภูไทก็มีมาแนะนำ เป็นคอนโดเก็บจานซี่สัน คอนโดเก็บจานตัวนี้ ป้องกันฝุ่น ป้องกันแมลง รักษาอุณหภูมิ เก็บความร้อนได้เพื่อความสดใหม่ของอาหาร วางหลายชั้นซ้อนกันได้ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน พอดีมือเปิดปิดสะดวกสบายบ่มีกลิ่นทำความสะอาดได้ง่ายจ้า ราคาก็สบายกระเป๋าแฮงๆเพียงแค่ สามร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า คันพ่อแม่พี่น้องผู้เลิศสนเจอกะสามารถมาเลือกมาซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน หรือว่าผู้เลือกบ่ว่างก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ทางเจออีกเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้กับเบิดเวลาของสาวภูไทแล้วเจอกัน อี พี หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นซอบเพลินเดินสบาย บ๊ายบาย